ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แฟงนะครับผมตบเบอร์ไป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 เฮ้ยวันนี้ผมว่าจะบอกทุกคนว่าเมื่อวานเราแจกไก่ตันไปเนาะเราแจกไก่ตันแบบตึงๆอะครับนั้น วันนี้ก็เลยแบบมาแจกเลขตองกันบ้างดีกว่านะครับผมมาแจกเลขตองกันบ้างนะครับรหัสนี้ก็คือเลเวล444นะครับคนดูเมื่อวานถึง100ไลค์หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าบอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าถึง100ไลค์ผมก็จะแจกไก่ตัน ทุกวัน คลิปไหนถึงครบ100ไลค์ผมก็จะแจกไก่ตันทุกวัน คนดูเป็นร้อย200 300 400เป็นพันคน ไม่กดไลค์กันโอ้โหผมจะ sad เลยครับแต่ไม่เป็นไรหรอกผมเชื่อว่าคนดูดูอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ฝากกดไลค์กันหน่อยนะแล้วกดติดตามกันด้วยเด้อนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันด้วยเด้อนะครับผมมาเอารหัสอันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมรหัสนี้มีอะไรบ้าง นะครับผมมา ดูเลเวลกันดีกว่าค่าหัวอยู่ที่ 258,750 ครับ โอ้โหบอกเลยโคตรตึงนะครับผมเลเวลอยู่ที่444บอกเลยว่าตึงมาก นะครับผม แล้วก็นะเอ้ยนะครับผมเอ้ยใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นครับวัยรุ่นใจเย็นครับแล้วก็คูณ2อยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมง50นาทีนะครับผม นะครับผม ตึงนะครับทุกคนอุ๊ยตุยเลย <laughs> แล้วเงินอยู่ที่ 758,000นะครับทุกคนแล้วมาดู stat กันดีกว่า stat นะครับผมระยะประชิดนะครับผมอัพอยู่ที่ 1,330 นะครับทุกคนสามารถรี stack ได้นะครับโดยการใส่โค้ดไปเลยนะครับผมจะอัพ stack ยังไงก็ได้ defense 1นะครับผม sword หรือดาบนั่นเอง1นะครับผม gun หรือปืนนั่นเอง1นะครับแล้วก็ Blox Fruits ก็คือผลไม้เนาะก็คือ1นะครับผม item มีอะไรบ้างมีผลด้วยเป็นไงนะครับมีผล1อันนะครับผมวันนี้นะครับและ item ทั่วไปปาจิโกะนะครับผม นะครับมีรหัสมีประมาณนี้นะครับผม ID นี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ID นี้นะทุกคนนะ นะครับผมจะแจกแล้วนะครับอยากให้น้องๆหนูๆไปหยิบสมุดปากกามาจดรหัสเลยนะครับผมไปหยิบสมุดปากกามาจดรหัสได้เลยนะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนๆนะครับรอน้องๆหนูๆไปจดรหัสเนาะไปเอาสมุดมาเนาะก็พี่อยากจะบอกทุกคนว่า ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกดไลค์หน่อยกดติดตามหน่อยนะโอ้เดือนนี้ไม่น่าถึงหรอก10,000 subscribe อ่ะทุกคนแต่ก็อยากให้มันถึงใกล้ๆเคียงอ่ะเนาะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่พี่ก็อยากให้มันจะถึงอ่ะอีกนิดเดียวก็จะถึง10,000 sub แล้วอ่ะปีนี้พี่จะ10,000 sub หรือเปล่านะแต่เรามาลุ้นกันนะครับผมอ่ะโอเคครับทุกคนประมาณนี้เนาะโอเคมารหัสพร้อมขึ้นหน้าจอยัง รหัสพร้อมขึ้นหน้าจอยังอ่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้ว3 2 1แล้วนะครับผม กติกาเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมเปลี่ยนรหัสด้วยนะครับใครที่ไม่เปลี่ยนรหัสก็จะไม่ได้รหัสนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครเข้ารหัสไปแล้วนะครับ แล้วก็ลืมเปลี่ยนรหัสคนข้างหลัง หรือคนที่หลังเขาเข้ามาแล้วเขาเปลี่ยนรหัส รหัสครั้งต่อไปจะเข้าไม่ได้แล้วนะครับ คนที่เปลี่ยนรหัสจะได้รหัสนั้นไปนะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วรหัสขึ้นหน้าจอแล้วครับผมมาดู ID กันดีกว่านะครับผม ID นะครับหรือข้างบนนะทุกคนนะ KAIZA1150A นะครับผม ส่วนข้างล่างหรือ password นะครับผม KAIZA1150A1 นะครับผม ช้าช้าชัดชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมช้าช้าชัดชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม ID นะครับผม KAIZA1150A นะครับผม ข้างล่างนะครับหรือ password นะ KAIZA1150A1 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับ ID นี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงแบงด้วยละกันนะครับ ใครที่อยากได้รหัส ตึงๆแบบนี้หรืออยากได้ไก่ตันนะครับเช่นกดไลค์ครบ 100 ไลค์หน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าใครที่อยากพิมพ์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยละครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแจกอีกนะครับผมคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันครับผมไล่เวลาครับ มุย